กระทรวงพาณิชย์จัดงานประชุมสัมมนามันสำปะหลังโลก WTC 2025 ภายใต้แนวคิด Thailand Tapioca Next Go Global Go Together ดึง 16 ประเทศร่วมเจรจาซื้อขายกว่า 1.4 ล้านตัน มูลค่ากว่า 10,900 ล้านบาท ตั้งเป้าส่งออกปีนี้ 7.5 ล้านตัน ดันไทยขึ้นแท่นผู้นำโลกอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จตุพร บุรุษพัฒน์ย้ำพร้อมผลักดันเกษตรกรไทยสู่ห่วงโซ่โลกด้วยนโยบายตลาดนำ นวัตกรรมเสริมรายได้เพิ่ม พร้อมเปิดแซนด์บ็อกซ์เกษตรกรกว่า 10 ล้านไร่ และเจรจาข้อตกลงการค้าระดับนานาชาติ ไทยส่งออกครึ่งปีแรกเพิ่มขึ้น 39% แต่รายได้ลดจากราคาตลาดโลกตก กระทรวงเดินหน้าบุกตลาดเชิงรุกหวังรักษาความเป็นผู้นำตลาดมันสำปะหลังโลกอย่างยั่งยืน
ก็วันนี้ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ เราเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม มันสำปะหลังโลกนะครั้งที่ 7 นะครับ ซึ่งเราจัดทุก 2 ปีนะครับ ปีนี้ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีครับจากไม่ว่าจะแขกทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับที่มาร่วมกัน แล้วก็มีการเจรจาการค้าเกิดขึ้น มีเงินรายได้เกิดขึ้นมาในการค้าขายเนี่ยวันนี้เฉพาะวันนี้นะครับหมื่นกว่าล้าน นะครับเกือบ1,500,000 ตันนะครับของมันสำปะหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แล้วเราก็มีการเชื่อมโยงนะครับ เอา เทศกาลต่างๆ มาให้พี่น้องที่เป็นภาคเกษตรกรมาดูว่าวันนี้การจะพัฒนาเรื่องของมันสำปะหลังเนี่ย มีวิธีการหลายอย่างนะครับ ผมเรียนว่า วันนี้เราจะพูดคุยกับทางกระทรวงเกษตรนะครับ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาเรื่องของ ประสิทธิภาพของพันธุ์ของการปลูก และวิธีการปลูกอะไรต่างๆ กระทรวงพาณิชย์เราก็จะหาตลาดต่างๆ ให้กับ ภาคผู้ประกอบการนะครับ ในการที่ช่วยในการดูแลเรื่องของราคามันสำปะหลังครับวันนี้เราต้องยอมรับว่าวันนี้ เราค้าขายได้จำนวนมาก แต่ว่าราคามันยังน้อยอยู่ต่ำอยู่นะครับ ก็กำลังพยายามที่จะ เพิ่มเรื่องของราคาและเรื่องของการตลาดให้กับพี่น้องประชาชนครับ ก็วันนี้ไฮไลท์ก็จริงๆ ก็คือว่าวันนี้เราก็นำเสนอรูปแบบในการบริหารจัดการนะครับ แล้วเรามีคอนเซปต์เรื่องของ Go Global Go Together นะครับถือว่าเราทุกอย่างต้องไปด้วยกันนะครับ แต่วันนี้ไฮไลท์ก็คือว่าเราสามารถที่มีการเชื่อมโยงกัน ลงนามในการเรื่องของการค้าขายเรื่องของมันสำปะหลังเนี่ยที่ผมเรียนว่าหมื่นกว่าล้าน นะครับ และมีการมองถึงอนาคตในการที่ลงนามในเรื่องของการค้าขายถึงเกือบ 2 ล้านตันนะครับที่เกิดขึ้นครับ คือผมก็บอกตั้งแต่ตอนพิธีเปิดว่าวันนี้ เรากำลังเผชิญไม่ใช่ว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เรื่องของกฎกติกาของโลกซึ่งเปลี่ยน เรื่องของภาษีอะไรต่างๆนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราอยู่อย่างยั่งยืนได้คือเรื่องของการผลิต เรื่องของพันธุ์ นะเรื่องของการที่เราสามารถลดต้นทุนให้พี่น้องประชาชน เช่นค่าปุ๋ยค่ายาค่าแมลงเนี่ยมันจะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถอยู่ได้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันผู้ประกอบการเนี่ยซึ่งรับเอาไปผลิตเพื่อจะนำขายเนี่ยเราก็ต้องมีตลาดในการรองรับให้ภาคผู้ประกอบการ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยก็คือมีความสำคัญทั้งหมดนะครับสำหรับเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยผมเรียนว่าทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้หมดนะครับการผลิตอะไรต่างๆการจะใช้สารเคมีอะไรต่างๆอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีผลทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงพาณิชย์เราก็จะเน้นย้ำให้กับ ผู้ประกอบการนะทุกภาคส่วนซึ่งผมเดินดูในงานเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็ดีใจนะครับที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยเน้นเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับมีการผลิต ที่เป็นไบโอพลาสติกอะไรต่างๆที่ทำมาจากมันสำปะหลังเนี่ยผมก็สิ่งที่ดีแต่ทำยังไงให้เขาอยู่ได้เรื่องของราคาเรื่องของภาษีเนี่ยสำคัญที่สุดอันนี้ต้องหารือกันในระยะต่อไปครับ ผมคิดว่าวันนี้ถึงได้จะ final สุดท้ายแล้ว draft สุดท้ายแล้วนะครับก็ทุกส่วนราชการเนี่ยก็ต้องมาดูในส่วนของตัวเองรับผิดชอบว่าอะไรที่สามารถที่จะพูดคุยกันได้เนี่ยว่าสุดท้ายสุดว่าไม่เกินวันสองวันเนี่ยน่าจะมีผลออกมาก็เดินหน้าปกติครับเดินหน้าไม่เกี่ยวกับเรื่อง ที่เกิดการ ในชายแดนไม่เกี่ยวทางการค้าก็เดินไปอธิปไตยก็ว่าไปนะครับ ก็วันนี้ก็อย่างเรื่องมันสำปะหลังเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าวันนี้ถ้า มันที่เราอาจจะต้องมีการซื้อขายระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยอาจจะลำบากเขาอาจจะเบนไปทางเวียดนามอะไรเนี่ยอันนี้เราก็เป็นห่วงเหมือนกันเรื่องของการสูญเสียการนำของการตลาด ครับประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งออกเรื่องของมันสำปะหลังเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับอันนี้เราก็เป็นห่วงกันแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมคิดว่าเราก็ต้องหาตลาดใหม่ๆให้เขาวันนี้เขาก็ขอร้องเช่นตลาดทั้งเกาหลีไหมญี่ปุ่นไหม นี่เราก็ได้ตลาดของซาอุดิอาระเบียมาอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตลาดอื่นๆเราก็ต้องหา การเจรจาเรื่องของ EU เราก็ต้องทำวันนี้ก็มีผู้แทนการค้ามาพบก็ให้รัฐมนตรีช่วยไปเจรจาแล้วว่าจะให้ตลาดตรงนี้ไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยกระทรวงที่เราก็ทำงานคู่ขนานไปกับการที่จะขอให้มีการเปิดด่านหรืออะไรก็แล้วแต่ในอนาคตเนี่ยเราก็ทำงานตรงนี้ไปนะครับเพียงแต่ว่า สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือเรื่องของโรคใบด่างอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมาดูเรื่องตรงนี้เหมือนกันในการที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรในการที่ทำให้มีคุณภาพของมันสำปะหลังที่ดีอะไรเงี้ยต้องช่วยกันตรงนี้ครับ อันนี้ก็ หารือกระทรวงเกษตรเพราะว่าประเทศไทยนะเรามีพื้นที่ที่ บางแห่งก็ท่วมอยู่นะบางแห่งก็แล้งทั้งท่วมทั้งแล้งในคราวเดียวกันเนี่ยก็เราเอาเลือกพื้นที่เหล่านี้มาเนี่ยอาจจะหยิบมาว่าเฮ้ยข้าวเราไม่ต้องปลูกได้ไหม ลองดูซิว่าเราหาพืชหรือสินค้าที่เรามองในอนาคตเอาสินค้านำนะเอาการตลาดนำนะเอาเรามาปลูกลองทดลองดูไหมไอ้เนี้ยคือกำลังคุยกับกระทรวงเกษตรซึ่งตอนนี้เราก็ได้พื้นที่บางพื้นที่ละ ให้กรมการค้าภายในคุยกับกรมส่งเสริมวิชาการเกษตรนะซึ่งจะคุยเรื่องนี้ให้เป็น sandbox ในการทำ โดยเน้นการตลาดนำสินค้าเข้าใจไหมฮะไม่ใช่เอาสินค้ามาผลิตแล้วมาไปขายเราก็มีปัญหาอยู่ ก็เราเลือกอยู่3แบบนะ1ท่วม แล้ง ทั้งท่วมทั้งแล้งเนี่ยสามพื้นที่แต่จำนวนพื้นที่ที่มองเนี่ยที่เราเห็นในเป็นตัวเลขเนี่ยมันมีประมาณสัก10 ล้านไร่แต่ว่าไม่ได้ทำทั้งหมดนะ sandbox ทำบางส่วนแต่พื้นที่ที่เป็นลักษณะนี้มีประมาณ10 ล้านไร่ เพราะเราต้องใช้เรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปช่วยในการดูแลเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ทั้งระบบให้ไม่ให้มีปัญหาตรงนี้ครับ
อยู่ในภาคกลาง
โอ้หลายหลายภาคเลยให้เกิดความหลากหลายไง sandbox คือต้องมีความหลากหลาย
เฉพาะพื้นที่ปลูกข้าวใช่ไหม
พื้นที่ปลูกข้าวเลยเอามาดู
จะเริ่มได้
เขาคุยกันได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ละเดี๋ยวผมจะเรียกมา wrap up อีกทีว่าพื้นที่ตรงไหนแล้วก็จะเริ่มดำเนินการยังไง แต่ว่าบางส่วนนะบางส่วนแล้วเอาการตลาดนำไม่ได้หมายความว่าเราก็ต้องรู้ว่าพื้นที่แต่พื้นที่มันต่างกันมีทั้งแล้งทั้งท่วมอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าการตลาดนำเนี่ย ถ้าเราทำได้ดีเนี่ย พี่น้องประชาชนที่เป็นภาคเกษตรอาจจะเห็นแล้วเอาเป็นตัวอย่างเงี้ยซึ่งว่านี่ต้องแก้ทั้งระบบอะ
ได้เมื่อไหร่คะหมายถึงว่าจะเริ่มได้เมื่อไหร่
ฮะ เอาก็ต้องฤดูการผลิตหนึ่งฤดูอะใช่
พืชอะไรคะที่เรามองเอาไว้ พืชเป้าหมายมีอะไรบ้างคะพืชเป้าหมาย
อะไรฮะ ไม่ที่เขาลองเลือกอยู่เพราะว่าพืชเรามอง5 ปีเลยนะที่เขาคุยกันแล้วว่ามองอนาคตว่า5 ปีพืชไหนจะเป็นแชมเปี้ยนในอนาคตนะยกตัวอย่างนะ นี่แหละก็นี่แหละเขาเรียกว่าเอา Green Map มาซ้อนกับ Commerce Map นะแล้ว Environment Map มารวมกันมองทุกมิติไงเมื่อก่อนมองจุดใครจุดมันมันก็ลำบากวันนี้มองทั้งการตลาดราคาทั้งพื้นดินลักษณะเป็นยังไงมีน้ำไหมอะไรต่างๆอันนี้มาทำตรงนี้โดยเอาสินค้าเป็นตัวนำนะเอาการตลาดตัวนำ
อะไรบ้าง
ครับ
product champion อะไรบ้าง
ใช่5 ปีนี้เขาเราดูอยู่กรม
อ๋อเขากำลังเลือกอยู่ว่า
ใช่สินค้าอะไรกำลังดูอยู่
มีตัวอย่างไหมคะที่เขาเลือกมีอะไรบ้าง
มันมีหลายอย่างอะนะเช่นสมมติเอาง่ายๆนะสมมติวันนี้วันนี้ผมไปญี่ปุ่นเพิ่งกลับมาไปตอนระหว่างที่ไปอเมริกาเนี่ยอย่างกล้วยเนี่ยเราไม่ใช่ว่าหมูนะกล้วยเนี่ยมันเป็นสินค้าที่เขาว่าเรามีโควต้าญี่ปุ่นตั้งเยอะยังปลูกไม่พอแล้วก็ผลผลิต เทียบกับอย่างอื่นก็โอเค เพียงแต่ว่าอาจจะต้องสลับกันบ้างอะไรเงี้ยนะไม่ใช่กล้วยข้าวอะไรเงี้ยต้องสลับกันไปนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องถือโอกาสเนี่ย ปฏิรูประบบ การผลิตทั้งหมด ไอ้รวมถึงที่ผมประกาศตลอดเวลาว่าเราจะลดค่าปุ๋ยค่าอะไรด้วยเนี่ยมันจะช่วยให้การระบบการผลิตมันทำพี่น้องประชาชนเนี่ย มีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำลงเนี่ยทำให้เขามีรายได้มากขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราจะทำทั้งระบบอะทำทั้งระบบ ฮะ ยังไม่คุยเรื่องงบประมาณ ยังไม่ได้คุยเรื่องงบประมาณผมว่าเพราะว่า
กระทรวงเกษตร
มันก็ต้องร่วมกันอะเขาก็ต้องเอาเราเป็นตัวชี้ว่า อีก5 ปีเนี่ย ผลผลิตไหนจะเป็นแชมเปี้ยนใช่ไหมเขาก็เอาตรงนี้ไปทำ แล้วลองดู นะฮะไม่ได้ว่าเขาเพราะว่าทำมาตลอดชีวิตใช่ไหมฮะแต่ว่าวันนี้เราต้องยอมรับว่า ถ้าข้าวที่เป็นพรีเมียมก็โอเค วันนี้ข้าวเราก็รู้ราคามันมีปัญหาใช่ไหมมันก็ต้องแยกแยะแต่ว่าเอาละเราก็ต้องหาทางเลือกให้เขา ใช่ไหมเราต้องเข้าใจพี่น้องเกษตรกรอ่ะเข้าใจทุกท่านก็ ทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยเราต้องหาทางเลือกให้พี่น้องเขาว่าถ้าปลูกตรงนี้ดีไหม คนเลยต้องมี sandbox ให้เขาเห็น ไม่ใช่ว่าบังคับว่าเอ้าเลิกปลูกข้าวเขาจะปลูกอะไรอ่ะถูกไหม แรงจูงใจจะเกิดจากเมื่อ sandbox เห็นแล้วเนี่ย รายได้ต่อไร่เนี่ยมันก็ต้องมากกว่าที่เขาเคยปลูกอันนี้แหละคือหัวใจเขาใช่ไหมฮะ แล้วก็การลงทุนก็น้อยอะไรเงี้ยการดูแลอย่ามากอย่างเงี้ยคือความ มันจะเป็นสิ่งที่เป็นแรงจูงใจ แรงจูงใจที่ดีสุดนะคือทำแล้วเขาประสบความสำเร็จนะมีรายได้มากกว่าเดิมอันนี้คือความสำเร็จนะจะบอกเขาว่าเฮ้ยอย่าปลูกนั่นเนี่ยแล้วถามให้เขาปลูกอะไร เราก็ต้องหา เรียก sandbox เนี่ยเอามาให้เขาโชว์ให้เขาเห็น sandbox อาจจะมีวิธีการแต่ว่าค่าปุ๋ยค่ายาผมว่าเดี๋ยวเราจะลดให้อยู่แล้ว เดี๋ยวธงเขียวออกลดเราลดอยู่แล้วในการดูแลพี่น้องเกษตรกรเพราะนี่คือต้นทุนที่สำคัญ ถ้าเขาลดตรงนี้ได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอ่ะพูดง่ายนะ ไม่รู้นายทุนผูกขาดหรืออะไรไปหัวไม่รู้ว่าแต่ถ้าเราสามารถชี้เห็นว่าปลูกอันนี้สามารถมีรายได้มากกว่าอันนี้ผมว่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีตรงนี้สำคัญที่สุด นี่แหละคือแรงจูงใจ
เริ่มของที่กำลังจะถึงไหมคะจะปลูก
ใช่ ผมจะเริ่มเลยผมจะเริ่มขอบหน้าเนี่ยแหละ
สิงหาที่เกี่ยว
ได้เนี่ยเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเชิญมาพบละเพราะคุยกันแล้วกับกระทรวงเกษตรผมคุยละ